สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอนะคะ เป็นไม้ประดับที่มีใบสวยแล้วฟอร์มสวยมากเลยค่ะ ใบจะเด่นแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เป็นพันไม้ที่ชอบอยู่กับต้นไม้อื่นนะคะ ปลายใบจะเรียวแหลมแล้วก็โคนวาวรูปหัวใจค่ะ ตรงขอบใบจะหยักเป็นแฉกๆนะคะ มี5แฉกค่ะ ปลายแฉกก็จะมนๆนะคะ ใบจะพลิ้วๆค่ะ สีเขียวเข้มเป็นมันเลยนะคะ มองดูคล้ายกับใบมะละกอเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ลักษณะลำต้นของเขาเขาจะมีรากอากาศนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยางใส บริเวณลำต้นเนี่ยค่ะ ฟิโลเนี่ยสูงได้ถึง5เมตรเลยนะคะ มีดอกออกเป็นช่อนะคะ เนี่ยลักษณะใบของเขานะคะ ใบใหม่ออกมาเขาจะใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วฟอร์มก็จะสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้เราปลูกโดยวิธีเพาะเมล็ดค่ะ อายุประมาณปี2เดือนได้นะคะ ต้นนี้ที่ปลูกไว้อะค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ โดยการเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำหรือว่าเอาไปแยกหน่อนะคะ หรือว่าเราจะปลูกใส่แจกันก็สวยนะคะ เราจะตัดก้านใบที่ดูว่าสมบูรณ์เนี่ย แล้วก็ตัด แต่งใบที่โคนให้เหลือก้านเปล่านี่ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ ตรงบริเวณที่มีแสงส่องถึงแล้วก็แดดรำไรนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกเนี่ยครอบไว้ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 วันให้เกิดราก เสร็จแล้วเอาถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกๆ3วันนะคะ ในแจกันนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำ เปลี่ยนทุกๆ 4-6 สัปดาห์นะคะ ใบก็จะแข็งแรงแล้วก็สวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราปลูกลงกระถางนะคะ แล้วก็ใช้ดินร่วนนะคะ ปลูกใส่กาบมะพร้าวนะคะ เพราะว่าจะระบายน้ำได้ดีค่ะ ฟิโลใบมะละกอนะคะ มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศบราซิลนะคะ รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ถ้ารดมากเนี่ยใบของฟิโลใบจะเน่าง่ายค่ะ เวลารดเนี่ยเราก็รดตรงบริเวณโคนต้นนะคะ อย่าให้ถูกใบนะคะ เป็นที่นิยมมากนะคะ บางทีเขาก็จะตัดใบปักแจกันเนี่ยประดับห้อง ทำให้ห้องดูสวยงามมากเลยค่ะ ต้นฟิโลใบมะละกอนะคะ เขาไม่ชอบแสงแดดนะคะ เราควรนำไปวางไว้บริเวณที่แสงแดดรำไรหรือว่าเป็นแดดช่วงเช้านะคะ จะทำให้ใบเขาแข็งแรงนะคะ เขาจะต้องรับแดดบ้างนะคะ ใบก็มีสีเขียวเข้มดูสวยงามมากเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงเดือนละครั้งก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ หามาปลูกที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ